เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2566 พลอยเบญจมาภรณ์กับเมนูสุพิชชา อดีตสมาชิกกลุ่มทะลุวัง ได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน YouTube CSILA Channel แฉบุ้งแกนนำทะลุวังค่ะ โดยช่วงหนึ่งพลอยเผยว่า แม้ว่าบุ้งจะไม่เคยลงไม้ลงมือ แต่จะแสดงออกด้วยการปิดประตูใส่หน้า ตะคอก และการใช้คำรุนแรง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตามค่ะ ทางด้านเมนูกล่าวเสริมค่ะว่า ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันบรรยากาศในห้องแย่มาก เป็นเหมือนนรก ทุกคนไม่มีความสุข แม้ทุกคนจะอึดอัด แต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรค่ะ ส่วนคนที่มองว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังจริงหรือไม่ พลอยกล่าวค่ะว่า ไม่จริงค่ะ เรื่องนี้ไม่มีพรรคการเมืองเกี่ยวข้องเลย ขณะที่เมนูก็ระบุค่ะว่า จริง ๆ ต้องบอกเลยว่าพรรคก้าวไกลก็โดนบุ้งด่าเยอะมาก ด่ามาตั้งแต่สมัยนักเรียนเลวแล้ว เพราะเราจำได้ว่าวันที่มีม็อบหนูรู้หนูเลวหน้ากระทรวงค่ะ ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งที่เราไปช่วยงานนักเรียนเลวเนี่ย เราต้องรีบไปก่อนเพราะว่าเรามีสัมภาษณ์กับพรรคก้าวไกล คุณธนาธรและคุณช่อที่ตึกไทยสมิธแล้วบุ้งเขาก็ไม่พอใจมากค่ะ เขาด่าพรรคก้าวไกลผ่านเรา เรารู้สึกแย่มาก พร้อมกับตั้งคำถามว่ามันความผิดฉันหรอ ฉันนัดกับเขามาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ก็สรุปเลยค่ะว่าไม่มี เขาก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาก็มีแนวทางเป็นของตัวเอง ก็คือการใช้ความรุนแรงเคลื่อนไหว ก็เลยไม่มีพรรคการเมืองไหนเป็นเบื้องหลังได้แน่นอนค่ะ โดนด่าเปิงหมดค่ะ ส่วนเงินที่ใช้ในการเคลื่อนไหวนั้น พลอยก็เผยค่ะว่า เท่าที่มีอยู่ส่วนหนึ่งเป็นเงินของแฟนเขา แต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงค่ะ เพราะเราตรวจสอบบัญชีเขาไม่ได้ แต่ที่รู้แน่ๆ คือมีแหล่งเงินทุนจากต่างประเทศมาสนับสนุน แล้วเราต้องทำโปรไฟล์ขอทุน support ไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ แล้วเงินก็ส่งเข้าบัญชีบุ้งแค่นั้น ซึ่งเขาก็เอามาบริหารชีวิตตัวเอง ดูแลชีวิตแฟน และก็เด็กๆที่เดือดร้อนออกจากบ้าน แต่ค่าใช้จ่ายที่เขาใช้นั้นเราไม่รู้ค่ะ เพราะตรวจสอบไม่ได้ แต่เท่าที่รู้เขาไม่ทำงานค่ะ